สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับบ้านสวนโซล่าเซลล์คืบหน้าไปแล้วกว่า 90% ครับนี่ ตอนนี้ช่างกำลัง เก็บสีที่ระเบียงนะฮะอันนี้ระเบียงก็เป็นสีดำนะครับ สีที่เหลืออยู่ก็ทาขอบนี้ด้วยนะฮะ นะครับอันนี้ห้องครัวเนาะ นะครับแล้วก็ข้างในพี่ระก็ทำการปูกระเบื้องใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ลงยาแนวแล้วตอนนี้นะครับ สีดำด้านนะผมเลือกเอา ตัวระเบียงครับช่างบีกำลัง ทาสีนะฮะ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วตัวพื้นก็จะเป็นสีเหมือนไม้ฝานะครับคล้ายๆกันมะฮอกกานี ตัวพื้นนะฮะไม่ได้เอา สีแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ระยะเวลา5 ปีกว่านะฮะ บ้านเป็นพื้นสำเร็จนะครับยกสูงขึ้นมาแล้วก็มีบันไดขึ้นแบบนี้นะครับพื้นสำเร็จแล้วก็ปูกระเบื้องเป็นปูนเนาะไม่ใช่บ้านมาไม่ได้บังด้วยไม้ฝาเชอร่าทั้งหมดนะครับไม้ฝาเชอร่าจะเป็น ในส่วนของด้านบนนะฮะด้านบนหลังคานะครับ ตัวปิดต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะจริงๆจะปิดไม้ฝาเลยก็ได้แต่ว่ามีสมาร์ทบอร์ดอยู่ก็เลือกใช้ สมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วก็ ปิด หัวท้ายให้หมดแล้วก็ทำการทาสีไปอีกนะฮะ อนาคตก็จะมีพวกกันศาสตร์ฝั่งนี้นะครับอาจจะเลือกติดเป็นกันศาสตร์แบบ กันศาสตร์สำเร็จอะไรไปเลยลองดูอีกทีนะฮะแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ หน้าฝนก็จะถามว่ามันไม่สาดเหรอสาดแน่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 นอนครับเนี่ยสาดเข้าหมดแล้วฮะตรงตัวระเบียงแต่ว่าเราต้องการเปิดทีนี้พวกกันศาสตร์เราติดเป็นกันศาสตร์แยกเป็นสำเร็จก็ได้นะครับเพราะว่าอนาคตจะมีการทำห้องน้ำมาฝั่งนี้อยู่แล้วก็จะมีการมุงหลังคาอีกอยู่ดีนะฮะ นะครับนี่ตอนนี้ก็ในงบประมาณนี่ คร่าวๆนะ 200,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมทำเนี่ย หลังคาเดิมอ่ะผมทำผมรื้อออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ชุดโครงเหล็กนั้นก็รื้อออกหมดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของหลังคาเดิมเนี่ยโครงหลังคาโมเดิร์นเดิมเนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาทก็หักออกตรงนั้น นะครับแล้วก็ ทำหลังคาใหม่อันนี้เอาราคาแบบตัวยกหลังคาใหม่เลยนะครับแล้วก็เป็นพื้นสำเร็จด้วยเป็นบ้านปูนไม่ใช่บ้านไม้หรือบ้านไม้ฝาเชอร่าเนาะนะครับแล้วก็ มีห้องครัวนะในราคานี้คร่าวๆนะอันนี้คร่าวๆนะบางคนถามว่าอุ้ยหลังแค่นี้ทำ3 เดือนก็จบแล้ว <laughs> มันขึ้นอยู่กับงบประมาณฮะเราทำไปเรื่อยๆบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ ทำไปเรื่อยๆตั้งแต่กระท่อมหลังน้อยเนาะนะครับจนมาถึงตัว ได้มีงบตามที่บอกเริ่มต้นครั้งแรกเลยที่ผมทำเนี่ยงบ 8,000 กว่าบาท นะครับให้ พี่ระนะครับกับพี่ชายทำการตั้งโครงนะครับตั้งเสา4ต้นเนี่ย1 2 3 4ตัวนี้แล้วก็มุงหลังคาเป็นโมเดิร์นไว้ก่อนนะครับผ่านไปประมาณเกือบ1ปีก็ มาทำต่อนะครับมาทำต่อเริ่มต้นที่งบ 8,000 ไม่ใช่แบบทั้งหลังนี้ 8,000 นะถ้า 8,000 เราก็มีบ้านกันอยู่กัน นะครับทุกคนนั่นแหละนะครับ บ้านหลังน้อยๆครับผมนี่ เหลือ นะครับตัวระบบไฟก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะฮะตัวนี้จะติดเป็น3กิโลวัตต์ก็คือแผง555วัตต์เนี่ย6แผงนะแล้วก็แบตเตอรี่2โมดูลลิเธียม NMC ที่ผมใช้อยู่นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเพิ่มกำลังการผลิตคือแผงให้เต็มนะฮะข้างหลังเดี๋ยวจะมีว่าจะตัดเสานะครับเป็นสีขาวนะฮะอันนี้เดี๋ยวทำเองได้ครับทยอย ตัดเองทีหลังได้นะครับลืมบอกช่างไปนะครับ นี่ครับ ฝั่งครัวก็จะมีกันศาสตร์ตรงนี้ฝั่งครัวทางนู้นทำครัวเสร็จตั้งนานแล้วนะครับครัวนี้เสร็จตั้งนานไม่มีห้องน้ำนะห้องน้ำผมทำข้างนอกอยู่แล้ว นอกบ้านอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับ ก็ฝั่งนี้ที่ยืนถ่ายเนี่ยก็จะแพลนจะทำห้องน้ำในบ้านอยู่นะฮะ พอทาสีดำขึ้นมานะครับมันก็จะตัดกันใน ระดับหนึ่งนะครับเข้มตัดกับ เฉดสีคนละแบบกันนะครับข้างบนก็เป็นสีแดงนะฮะ ก็ ไกลเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับพื้นตัวนี้เป็น ไม้พื้นสำเร็จนะครับตัวนี้เลือกเป็นไม้พื้นสำเร็จ นะครับ สองขายเป็นมัดนะมัด1 2แผ่นมัดละ500กว่าบาท นะครับ มัดละ500กว่าบาทนะฮะ แล้วก็โครงเหล็กเนี่ยโครงตัวทำตัวนี้ฮะ หน้า4หมดเลยนะครับดิอันนี้หน้า4 2x4 นะมิล6นะครับตัวนี้ก็หน้า4นะครับถักไปอย่างนี้นะครับ ไม่แอนนะครับถ้าหน้า4แต่ถ้าหน้า3ต้องถักมากกว่านี้หรือต้องมีตอหม้อเพิ่มนะฮะอันนี้ก็คือ4ตัวแล้วไม่มีตอหม้อเพิ่มแล้วก็ถักหน้า4ยาวไปตรงนั้น อันนี้ แน่นดีนะครับแน่นดี เดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ ด้านบนกระเบื้องนะครับให้มันตัดกับสีขาวเอาสีน้ำตาลเลยเนาะ นะครับ นี่ครับปูกระเบื้องมาก็จะ ดูดีนะครับ ตอนแรกที่อยู่ก็คือขัดมันนั่นแหละก็อยู่ไปก่อนยังไม่ได้ทำฝ้าทำอะไรนะครับนอนอยู่ไปก่อนนะครับ เนี่ยครับผม เพิ่งเหลือ ยาแนวเก็บขอบตรงนี้นะฮะ อีกนิดหน่อยนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตัวระเบียงเนี่ยแทบจะใหญ่กว่าตัวในบ้านอีกนะฮะ นี่ครับมุมนี้ หลายวันแล้วเนาะช่างบี ยาวเลยครับนี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเนาะ
กินยาไปปีใหม่
นี่ครับระเบียงตรงนี้นะครับนั่งมองก็จะเห็นสระน้ำฝั่งนู้นนะฝั่งโรงรถฝั่งนู้นตัวแผงอยู่ฝั่งนู้นเนาะนะฮะ นะครับ อันนั้น8แผงนะ ฝั่งโรงรถฝั่งนู้นก็จะ คือติดแอร์อยู่แล้วฝั่งนู้นนะครับแอร์1ตัวนะครับในออฟฟิศน้อยนะห้องทำงาน บ้านก็จะลงแอร์อีก1ตัวนะครับ เป็นระบบโซล่าเซลล์นะฮะแล้วก็เรา รับติดระบบโซล่าเซลล์ด้วยเรา ได้ใช้เองเนี่ยมันจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ดีนะครับที่ดีเราเลยนะครับรับงานติดตั้งด้วยแล้วบ้านเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ 100% ที่นี่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว งานเชื่อมต่างๆเนี่ยใช้เครื่องปั่นไฟเอานะครับบางคนบอกว่า จะติดโซลาร์เซลล์ในการเชื่อมเนี่ยใช้อะไรแผงกี่วัตต์นะครับถ้าจะทำบ้านใหม่นะครับบ้านสวนต่างๆมีการก่อสร้างเชื่อมเนี่ยงานเชื่อมงานช่างงานตัดเนี่ยแนะนำเป็นเครื่องปั่นไฟไปเลยนะครับต้องมีเครื่องปั่นไฟนะฮะ5กิโลวัตต์เลยนะครับ5กิโลวัตต์ ที่ผมใช้นะครับเบนโต้ตัวนี้ นะครับ 5,000 วัตต์นะครับก็ใช้ตู้เชื่อมก็แบบอินเวอร์เตอร์นะฮะของหูกงแบบนี้ ตัวเล็กๆใช้งานเชื่อมคือทำบ้านสวนได้ทั้งหลังนั่นแหละนะครับแนะนำเป็นเครื่องปั่นไฟนะอันนี้ก็สตาร์ทมือนะครับเบนซิน การดูแลก็คือ ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งที่เราใช้ยาวๆอ่ะอย่างเช่นเราใช้ มา3วันน่ะ เราก็ถ่ายไปเลยหนึ่งครั้งน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้จุดถ่ายนะครับถอดตรงนี้ออกแล้วก็เติม 4T lubricant ไปตรงนี้ น้ำมันเครื่องนะแค่นั้นนะครับการบำรุง ดูแลรักษาน้ำมันไอเครื่องปั่นไฟเนาะ มีไว้1ตัวครับถ้าจะอยู่บ้านสวนเลยต้องมีไว้เป็นของตัวเองนะฮะ นะครับเราทำนู่นนี่นั่นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เล้าเป็ดเล้าไก่คอกวัวอย่างเงี้ยนะครับมาอยู่บ้านก็ต้องมีอาชีพนะครับสร้างอาชีพนะฮะ มุมนี้ครับผมทาสีใหม่เพิ่มเติมนะครับสีฟ้าตรงจุดล้างจานให้ตัดกันเนาะนะครับระแนงที่ใช้ก็คือระแนง เทียมนะตัวนี้ระแนงเทียมนะครับขนาด3นิ้วนะครับนี่ อันนี้ครัวทำเสร็จมา ปีที่แล้วนะครับครัวเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังรกมากนะครับกำลังรกมากเพราะว่าย้ายของลงมานะฮะ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับอย่าลืมมาติดตามดูตอนเสร็จสิ้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ